บอสตัวแรกอะ
อุ้ยร้อยวับร้อยเจ็ดห้าครับจังหวะนี้ อ๋อมันมีระยะนี่ว่าเนี่ยเนี่ยร้อยวับร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดเอ็ดครับ อื้อหือน่ารำคาญเนี่ยพวกมึง อ่ะอาราม damage มันไม่เท่าเพื่อนด้วยนี่หว่า ร้อยเจ็ดเก้าพี่เต้ยร้อยเจ็ดเก้ายี่สิบสี่ก็ เท่าไหร่วะ ร้อยเกือบสองร้อยพี่เต้ย อ่ะสุสาคุที่บอกสาม damage นะ
แล้วสองร้อยสาม
มึงมอนหลายตัวอีก
เบากว่านะรู้สึก
มันมอนหลายตัวต้องต้องรอให้มอนได้
ใช่ซื้อซื้อผู้เราอะนะ
ต้องมีมอนหลายตัว
มันร้อยร้อยห้าสิบกับกับเท่าไหร่อะ
แต่มันเป็นเฮ้ย
ตะปูมัน
ร้อยสองร้อย
อ่าสองร้อยสามห้า สองร้อยสามห้า
โอ้โหเชี่ย
อ่าตอนนี้สุสาคุนำอยู่ครับจังหวะนี้
อันนี้นำ
นำครับดัน เขาเรียกว่าด่านอะไรนะ
นำนำอยู่ซื้อผู้นำอยู่
อ่าสุสาคุนำอยู่นะครับด่าน ต่อไป The Best อ่า The Best Map
ใช่ มันจะฮิโซได้ป่ะพี่
อันนั้นโซเออโซบวกห้าโซบวกสามก็ก็คงจะเห็นผลเล็กน้อยแต่ก็ก็คงประมาณใกล้ๆกันทั้งนั้นก็สองร้อยก็สองร้อยยี่สิบกว่าอยู่ดีแหละฟิว เอาละ มาแล้วครับจังหวะนี้ เฮียกูต้องมานั่งรอ cutscene อีก
รูปลักษณ์เหมือนเดิมเลยอะ
เปลี่ยนแค่สีอะ
ย้อมแมว ย้อมแมวไหม
อันนี้ <laughs> ยอมแมว
เอาเมล
เอ เอเคเอเคมันยังเปลี่ยนอยู่ใช่ไหมพี่จำไม่ได้อะ
ใช่มันยังพอเปลี่ยนไปบ้างอะเปลี่ยนไปได้จะได้เลยโมเดลอะ
เอเคเปลี่ยนปะ
ร้อยเจ็ดเก้าเหมือนเดิมอันนี้สามร้อยคีร้อยเจ็ดเก้าพี่เต้ย ร้อยเจ็ดเก้าร้อยเจ็ดเก้า
ร้อยเจ็ดเก้า
หัวห้าร้อยกว่า ห้าร้อยห้าสอง ห้าร้อยห้าสองนะแต่ปืนนี้มีมีโซนะ ร้อยเจ็ดเก้า ไอ้ร้อยห้าสองพอมันวอนหลายตัว
ยิงโซโล่
ถ้ายิงโซโล่จะแรงกว่า
อ๋อ skill ปืนนะพี่
ใช่ สองร้อยสามห้า
โอสองสามห้า
อันนี้มีโซด้วย เอาละครับจังหวะนี้นำไปสองแต้มแล้วครับ
มันแรงไปอะดิ
ทีนี้วิธีการตรวจ damage ที่ดีที่สุดอ่ามันต้องมีคนหนึ่งช่วยผมอ่ะ อ่า มันง่ายมากเลย ใครก็ได้มาช่วยที ด่านนี้แล้วก็เข้ามาเคลียร์มอนชุดแรกให้หมดเลย แล้วให้ไปถึงบอส แล้วเราปาแค่ระเบิดเดียวแล้วเราก็ลองวัดไปเลย ไปถอดโซอันนี้ด้วย เดี๋ยวผมไปถอดโซนี่ก่อนไม่ได้ ถอดโซซูซาคุก่อน พอปะ <laughs> ไม่ไม่พออีกอ่านี่คือเต็มที่เพื่อเพื่อนาย อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งแค่ไหน เฮ้เฮ้เฮ้ ถ้าถือมันแย่มากเลยแต่ว่า ปล่อยไว้นั่นละ ตอนนี้น่าเท่าไหร่แล้วพี่เต้ยสองร้อยสามใช่ปะ
ว่า อืม
อ่าสองร้อยสาม
เข้าบอสแรกใช่ไหมเกมกูแม่ง not responding win ให้มันได้งี้สิ
กระจกกับเคียวไหนดีกว่ากันนะพี่
อะไร
กระจกกับเคียวอะ
กระจกกับเคียวใช้มีดเสือขาวไหม แค่นั้นเลยง่าย
แต่ขาดีกว่าใช่ไหมพี่
ๆใช้มีดเสือขาวดีสุด
กระจกหยินหยางสุดเฟี้ยว
โอ้ยเชี่ยถ้าไปหยิบวัดเกม
แหม่เนี่ยความสามารถเขา
ยังคงฮิวตั้งแต่ขั้นมันยันขั้นสุดท้ายเลยพี่
ผมนึกว่ายังฮิวอีกโหถ้าไม่ยังฮิวอีกโคตรโกง
โอเคไปละ
โอเคพี่ damage ศูนย์นะพันสองอีกอันนั้นก็สองพันกว่าเก้าหมื่นหกเข้าเข้าเก้าหมื่นหกอ่ะอีกตาหนึ่งสุสคุ
เก้าหมื่นหก
เก้าหมื่นหกถ้ามีน้ำแข็งเมื่อกี้ก็น่าจะสองพันกว่ากว่าปะเตอร์น่าจะประมาณนะปะน้ำแข็งเจดี
อืมเป็นภาษีในสัตว์
โอเค
ถ้ากูไม่ไปหยิบปืนนี่กูจะวิ่งผ่านแบบหน้าด้านๆไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ห้ามห้ามเอาจริงๆนะกระจก เค แอล จะเก่งกว่านี้นะพี่เต้ยถ้า stat มันไม่หายพี่ตอนเราสับไปสับมาเอาแบบเราเราเล่น
อ้าวเชี่ยอีกแล้ว
World Boss นะพี่เรากันได้เพราะพี่อาจจะต้องมาเก็บปืนละเอานะพี่ได้ปืนละอ๋อนี่ไฟเดิมเหรอแต่ก่อนไม่มี
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเกมกวนตีนกูแล้ว
ขวากันนั่นนี่พี่ อ่าพี่ตรงเลย แต่เราใช้มันเป็นน้ำแข็งด้วยนะมันก็จะแบบ เออได้ชาติแหละถ้าอยากถ้าปืนมันเก่งกว่า เอาแล้วครับจังหวะนี้ ราวนี้ราวใหญ่ด้วย พันห้า แรงกว่า
โอ้แรงกว่าอ๋อพี่
แรงกว่าว่ะเอาแล้วครับจังหวะนี้
โอ้ชิ
เอาแล้วครับ
ช่างแม่งผมไม่ทำอ่ะไปเติมเติม
เออ แต่ถ้าให้ทำนะ
อี เอ็กซ์ ดีกว่า
แต่ถ้าให้ทำใช่ไหม ไอ้ปืนเฮียเนี่ยสบายกว่า ไอ้ปืนเฮียเนี่ยสบายกว่า
มันเหนื่อยเอา
มันเหนื่อยอ่ะมันทำยากเกินอ่ะ
เออมันเก่ง เออมันเก่งกับเดียวเดียวอ่ะ
งั้นเอางี้พี่เต้ยเอางี้นะถ้าให้ผมเทียบนะเออถ้าถ้าผมใส่โซใช่ไหมเนี่ย
ดูตะคุ
ถ้าผมใส่โซใช่ไหมถือปืนนี้ก่อนเลย ถ้าผมใส่โซนะ ผมว่าถ้าใส่โซปืนเนี้ยเท่ว่ะ <laughs> ผมผมว่า ปืนนี้ดูดีกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวโซเนี้ยใส่โซแปดดาวอะ
ดูดำมั้ง
ซูซาคุมันแสบตาเออมาดูเอฟเฟกต์โซบ้างดีกว่า หาเอฟเฟกต์โซนะเวลสิบ ต้องย้ายห้องด้วยด่านนี้มันเกิดมาแล้วมันมีเยอะแยะ เอาว่ะแสดงว่าในในรูปนั้นเราโดนหลอกไปด้วยเราโดนหลอกขายพี่ เราโดนหลอกขาย แต่ลูกเขาไม่ได้
มัน
สรุป
ใช้เลยนะเจ
ทำเหนื่อยจริง
ดีเอฟหนึ่ง แต่ว่าอ๋อแต่เขาเขาใส่ของ damage ครบนะพี่เต้ยต้องบอกกันเลย
สักครู่อะพี่
ครบเลยนะ ใส่เขาใส่ของครบด้วย
ถ้าต้องแลกอะ แลกเอาทำสบาย damage น้อยกว่า
อ่าเนโซ โอ้ยปืนไม่มีผลเอฟเฟกต์ด้วยพี่เต้ย
แทบไม่เห็นเลยอะ
โซด้านหน้าไม่มีเลย
ถ้าไม่นับไอ้จุกๆข้างหน้าตรงนั้นเก็บ
จุกด้านหน้าไม่มีพี่อันนี้จุกนี่เดิมเลยเหมือนเหมือนปืนนี้จะเหมือนอันเลียวพี่เต้ยบังคับไม่มี
บังคับไม่มีแสงอื่นใช่ไหมพี่นอกจากแสงปืนตัวเองมัน
ใช่บังคับไม่มีแสงอื่น อ่าไหนอันนี้ใส่โซห้าแล้วนะ
เนี่ยเอาไปเขียนอธิบาย
ใส่โซใส่โซห้าแล้ว
ไปเขียนอธิบายในกลุ่ม
อ่าผมใส่โซห้ามาละไอ้ใส่โซสามนะอันนี้สามสาม damage นะ แต่สุดท้ายก็ทำปืนนี้นั่นแหละถ้าเป็นผมก็คงให้แนะนำให้ทำปืนนี้ไปทำปืนนู้นกูไม่ช่วยกูบอก <laughs> กูไม่ช่วยอยู่แล้วไอ้เหี้ยด่านทุกเหนื่อยเลย
ตอนตอนนี้คนแทบไม่ลงกันแล้วอะ
ร้อย
เออดีแล้วที่ไม่ลง
ร้อยแปดสองพี่เตยใส่โซสามอ่ะ เอ้ยมันเริ่มเพิ่มแรงกว่าเดิมดิ ถูกไหม เอางี้รอบนี้ผมจะใส่ full พี วี เลย แล้วโซสามด้วยผมอยากรู้ว่ามันจะเท่าไหร่ full พี วี มันต้องหลังแดง ถุงมือ แล้วก็กับไหล สัตว์เลี้ยงด้วย ทุกอย่างบวก damage ทั้งหมด
นะ
อยากรู้ของซูซาคุด้วยเหมือนกันว่ามันจะตกไปเท่าไหร่
ปึ๊บปึ๊บ
แต่ถ้ามันใกล้ๆกันนะโหใกล้ๆกัน เปิดนี่กันเลย เมื่อกี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยแปดสองนะ ร้อยแปดสองร้อยแปดสี่ปะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด ร้อยแปดสี่
อืม
ร้อยเก้าสี่ไปแล้วนี่เลยเพิ่มมาสิบ ร้อยเก้าสี่
อันนี้โซ damage ห้าใช่ไหมพี่
อืม
สาม
เอ้ยสองร้อยกว่าพี่เต้ย ปืนมันมีระยะนี่หว่าผมลืมไป สองร้อยยี่สิบสองพี่ได้สองร้อยยี่สิบเก้าเห็นนะ สองร้อยยี่สิบเก้า
มันมันมีมันมีเศษ
เออมันร้อยเก้า
damage เขาค่อย
เศษด้วยอ่ะ
เก้า
นิ่ง
มันมีมันมีเศษเศษข้างๆมาอีกเรื่องเยอะเลย
มันสเปซอ่ะ
อุ้ยโอ้นี่ไอคอนคิวเฮียเท่ยังวะ
เออว่าใช่พี่แอร์คอนคิวโคตรเท่เลย
ไอคอนคิวเท่จริง ชิบหาย stat ขึ้น ร้อยเก้าร้อยเก้าสี่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าซูซาคุก็คงแรงกว่าเลยไปเลยอ่ะเพราะว่ามันจะสองร้อยกว่าเลย
อืม
ก็ ผลการต่อสู้ก็คือซูซาคุเก่งกว่า การูด้าคนจนแต่ ปืนที่ทำง่ายกว่ามันเป็น ซูซาคุเอ้ยการูด้าคนจนเออ
เออการุดาการุดาเทพ
ไออ่ะพูดว่าเนี้ยว่าปืนที่เป็นไปได้มากที่สุด
ยังไงซะตอนเนี้ย
อืม
ถ้าแอนไทมองทำนะ ปืนนี้เนี่ยมึงไปติดด่านสิบมึงติดหมดอะไม่มีใครช่วยมึงแล้วด่านธรรมดา
อืม ใช่เพราะคนมันไม่เล่นกันแล้วอ่ะ
เออส่วนด่านส่วนปืนนี้
ก็ พิมพ์
ก็คุณทำทุกวันคุณก็เสร็จแค่นั้นจบ
พิมพ์พิมพ์บอกเลยว่าปืนที่เป็นไปได้คือตอนนี้คือปืนนี้มัน
เพราะว่าด่านนี้มันไม่มันไม่มีใครช่วยแล้วขนาดฝั่งนี้มีปืนเนี่ยไม่ช่วยเสียเวลาชีวิตถ้าจ่ายตัง
คือแต่คือคือเล่นไม่ได้แล้ว
เสียต้องไปโพสต์อะ
มาค่อยว่ากันหน่อย เออนั้นก็
เข้าห้องน้ำก่อน
คะแนนคะแนนการต่อสู้โอเคเราสู้ซูซูคุไม่ได้แล้วแต่ว่า นั่นแหละ เฮ้ยพี่เต้ยเราเราไม่ได้บวก
พี่เราไป
damage
ทำ
ระเบิดทีใช่ไหมก็สองร้อย สองร้อยกว่าเมื่อกี้ก็ห้าสิบเมื่อกี้ห้าสิบใช่ไหม
ใช่มันเราไม่ได้บท damage ระเบิด
ห้าสิบสี่ป่ะร้อยเก้าสี่กับห้าสิบป่ะ
มี damage ระเบิดป่ะ
ก็สองร้อยสี่สิบกว่านะเออไม่
มี damage ระเบิดที่เสีย
ที่ยิงอะ damage ระเบิดไม่รวมนะ คือหนึ่งนัดมันระเบิดหนึ่งรอบอะก็สมมติว่ายิงร้อยเก้าสี่บวกห้าสิบก็สองร้อยสี่สิบกว่า อืมแต่ว่าถ้าตอนตอนที่มันเป็นด่านนะมันก็นั้นกว่า อืมแต่ด่านเฟียมยิงนัดเดียวตายหมดเลยเพราะว่า เบสต้นมันสูง
มันบาง
เบสเบสต้นมันสูงเบสต้นมันสูง